นี่นี่เดี๋ยวแม่สิ แอบกินนิดนึงจ้ะสลัดแล้วก็เปิดฝรั่งห่อข้าวพี่น้องจ้าเติ้ลขนาด โอ้ยความสุขครับเลยห่อข้าวห่อทุกอย่างเลยฝรั่งอ่ะนินทาฝรั่งก่อนอ้าวแต่แอบกินช็อกโกแลตลูกกันเนี่ยอันนี้คืออะไรนี่นี่นี่คืออะไรบอกว่าอาจจะนะ ห่อข้าว วันนี้จะทำสลัดไก่อีกแล้วทุกคนซื้อไก่มากิโลหน่อยๆเนาะจ๊ะอันนี้แปดสิบห้าโครน นะทุกคน ทำสลัดไก่อีกแล้ว ไก่อบไก่อบ จ้ะไก่อบเนาะ หนึ่งตัว เฮ้ย วันวัน
มันร้อน
เออแม่เอาไปใส่ไมโครเวฟอีกไง
อืม
มันก็เลยยิ่งตะร้อนไก่อบนะจ๊ะ เปื่อยๆเลย เดี๋ยวเราจะฉีกตามที่เห็นตามที่เคยเห็นบ่อยๆเนาะจ๊ะอีแม่ก็จะทำการฉีกเนาะเป็นชิ้นๆคน วิธีทำง่ายๆเนาะใครที่ ดูเราบ่อยๆก็จะรู้ว่าอีแม่ทำ สลัดไก่อบ ง่ายๆ โอ้ยร้อนร้อน เดี๋ยวขอฉีกไปเรื่อยๆเนาะจ้ะให้เอาทั้งตัวนี่แหละทุกคน สลัดไก่ เราก็ไปดูเครื่องปรุงต่างๆจ้ะว่ามีอะไรบ้างเนาะสลัดไก่แม่นะจ๊ะทุกคน จ้าทุกคนเราก็ฉีกไก่ได้แล้วนะจ๊ะนี่ ไก่หนึ่งตัวเนาะทุกคนแล้วเราก็ต้มพาสต้า แล้วก็ต้มไข่ด้วยนะนี่ไข่เนาะทุกคน อีแม่ใช้สามฟองนะนี่คือส่วนผสมโอเคเดี๋ยวเราทำไปเราก็ดูกันว่าเรามีอะไรบ้างอะไร ถือให้แม่โอเค ใส่ไก่ลงไป ใส่พาสต้าลงไป อันนี้คือกินสี่คนนี่ทำทีเป็นกะละมังเลยทุกคน โอ้ไข่มันดิ้งนะ โอเคเอาไว้ก่อนไข่โอเค อันนี้เป็นน้ำ น้ำไก่เนาะน้ำที่อบเนาะทุกคน ก็ มีพริกไทยดำอเล็กใส่ให้แม่นะเพราะว่ามือแม่ติดแล้วอันนี้ถือมาอเล็กใส่พริกไทยดำ
ไม่เชื่อหนู เป็ด
ตำๆที่ลูกเนี่ย ใส่เยอะตามต้องการใส่น้อยตามต้องการ อ่ะพอก่อนครับลูกเอาเกลือมาครับ ใส่เลย โอเคแล้วก็ใส่ใส่เกลือแล้วก็ซีใส่ให้ทุกคนดูด้วยครับ seasoning ของฝรั่งนะจ๊ะเป็นผงปรุงรสรวมจ้ะทุกคน
อย่างนี้
โอเค ใส่แค่นี้ก่อน พยายามให้เข้ากัน เล็กมาอยู่ทางนี้ครับแม่ไม่ถนัดครับ โอเค จากนั้นเราใส่ผักลงไป อันนี้เป็นแตงกับปาปริก้านะจ๊ะ เป็นพริกหวาน ใส่ลงไป เดี๋ยวจะใส่อันนี้หน่อย
เดี๋ยว
มายองเนส
ใส่หมด
ให้ทุกคนเห็นก่อนมายองเนส
ใส่หมด
ใส่หมด จริงเหรอหนึ่งหลอดนี่นะ หนึ่งหลอดใส่หมดนี่ตายเลย พอยังโอเค
อันนี้อันนี้ไม่อันนี้
ใส่มายองเนสลงไปจ้าคลุกเคล้าให้เข้ากันตามสะดวก
No.
ล้างก่อนนะ โอเค เรามีสลัดนะทุกคนจริงอเล็กอยากใส่ข้าวโพดแต่ว่าน้องไม่กินข้าวโพด
เนี่ย
ใส่มาทีละนิดให้แม่โอเค แม่จะเปลี่ยน ใส่มาครับ ทำทีบอกแล้วว่าเป็นกะละมังทุกคนเลย เอาละจับอันนี้ให้แม่เลยอ่ะ เพราะว่ามันมันดิ้นกระดุกกระดิก ขยำให้เข้ากัน ทั้งพาสต้าไก่เราปรุงรสแค่นี้จ้ะก็คือ จะไม่ใส่อะไรก็ได้นะแต่ว่ามายองเนสต้องใส่มันจะอร่อยมากตอนนี้เดี๋ยวเรา
Just det.
เอาเอามีดมาให้แม่หน่อยอเล็กคิดว่าแม่ลืมใส่ไข่ใช่ไหมอเล็กคิดว่าแม่ลืมใส่ไข่โอเคไข่นะทุกคนใครจะขยำก็ได้ไม่ขยำก็ได้หรือจะหั่นแบบนี้ก็ได้จ้ะ ตามสะดวกเลย ไข่สร้างฟอง ก็แกะที่ให้แม่นะ ไข่จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะทุกคน แต่ว่าพอใส่ไข่ไข่แดงมันก็จะไปนัวๆกับสลัดเนาะมันจะอร่อยมากจ้ะ แม่จะโกยขึ้นมาอีก โอเคจ้ะทุกคน อันนี้ก็เป็นสลัดไก่ ง่ายๆเนาะจ้ะแต่ว่าอร่อยมากทุกคนไปดูเลยไปลองทำดูจ้านั่นละ
อือฮึ
ไปกินข้าวเล่นกันจ้ะ สรุปเดี๋ยวเราใส่อันนี้ดีกว่าทุกคนจะได้เห็นด้วย โอ้โหมันน่ากินแท้เนาะ มันคือเป็ดตาเสียบเป็ดตาเสียบ สลัดไก่นี่ วะมันคือเรนนี้ออกฝรั่งโจ๊กใส่ปาก ฝรั่งโจ๊กใส่ปากเลย อันนี้แน่ใจนะคะว่ากินสี่คน ไอเดเดทีชุ kanske kommer
Kanske kommer släkt.
femton
Mm, maybe.
kanske kanske สลัดไก่ให้น้องๆนั่นแหละ
Kanske. Matthew football team coming maybe? สวัสดีครับทุกคน
ไปครับทุกคน วัน นี้กินอาหารเย็นอีกมาอีกแล้ว
Now we
of course
now we're sitting here. Papa and Alexandra only.
อือฮึ
Matthew go play, what do you call it? Softball?
ซอมบอล
Softball? Yes.
แล้วก็แม่ยังไม่กิน กินสลัดไก่โอเค
Half half.
Vi tar sen
Sten, sax, påse.
เป่ายิงชุบ
Ying chup.
เป่ายิงชุบ
Ba ying chup.
เอ้ย เอ้ย
Oh, I <laughs> oh, I think you win.
ทุกคน Jaha.
<laughs> Then I start. That's good for me.
อือฮึ I do money a person.
Det här är så jävla gott.
Mm.
It's so aroy this.
Jag ska också.
Wait, you think it's not enough for you? Or maybe not enough for Matthew later? But Mama's right, this is very much. But you remember when we go to competition for you? When we take this with us?
Yes. Mm-hmm.
Big, big box, and we think, oh, what we gonna <laughs> do with this? <laughs>
Mm-hmm.
But we eat a lot and still have a lot with us home. Mm, paprika.
Jag tänker inte. งี้เอ้ย งี้
That's good. Can I start? Can I start? Can I start?
No.
Okay, thank you.
อืม
Good that you said, yeah? Very good. Aroy Mark.
Happy.
You think enough for Håkan tomorrow?
No. Du äter inte Simon.
Bra.
Mm-hmm. นี่ที่โรงเรียนมีซุปมันฝรั่งกับซุปต้นหอมใหญ่
Alltså. Purjolök. Gott eller? Vad heter purjolök?
มอบ
Vad heter purjolök?
ต้นหอมใหญ่
Ah, okay.
Tror jag. คิดว่า
I don't know. You can just say to me it's correct and I think yes.
จานพ่อแม่อยู่ตรงนี้โดยแม่ยังไม่ได้กิน It's only fifteen weeks until Christmas holiday. Vad fan, kom.
Femte veckor.
Bara femton.
Oh.
This year we're going to have Christmas break for three weeks.
Three weeks. Oh.
Jättemycket.
Yeah. I think I have Christmas holiday two, three weeks. I'm gonna have long holiday.
Mm. Är du också hemma då?
Yeah.
Visst brukar det vara en och en halv vecka?
Ja.
Visst brukar jullovet vara en och en halv?
Ja, två.
Actually, the Christmas break is two weeks or one and a half. No, two weeks. Two weeks. But this year it's three week, three weeks.
Oh. Good.
Mm. Mm.
No training for you today?
No.
But we only do rehab for you too.
Mm.
Yeah.
The
Ready?
wait.
Yeah.
Imagine you're mine. Sometimes I feel tired of my heavy thoughts. It's like start a fire Mm-hmm. Tomorrow I hope it's uh, very good food at school. I hope it is. I hope it is chicken pizza.
My food tomorrow will be this. I hope.
Mm-hmm.
Without you behind.
I already drink uh, drank two of these this day.
No good.
Let's get through.
This is good. But hopefully you can start training soon.
Mm-hmm.
So good I don't have time to speak. <laughs> Today I was in school and meet Alexander.
Mm-hmm.
I said I happy Mac. <laughs> Yeah. <laughs> He was thinking, oh, hope no one come look. <laughs>
Mm.
Typ more.
คนเช่าอีกด้วยแต่ว่าต้องกินอันนี้ก่อน
Jag ser.
ว่า
Sorry.
แล้วก็ทำไมเขาจะ äta
Ja. Ja. Äta upp det mamma först.
Va?
Äta upp det mamma först, sen ta med. Eller hur?
Så inte.
Ja.
Sometimes I feel tired of my Mm, this is very good.
โอ้โห นี่กินสองคนนะ นี่เหลือให้แมทธิวนะทุกคน เดี๋ยวมาดูนี่กองข้างๆ โอ้โหฝรั่งแอบห่อข้าวอีกแล้วนะคะทุกคน ดู <laughs> ที่แม่ประเด็นนั่งกินน้ำมาปวดหัวจะปวดหัวมากเลย เหมือนหัวจะแตกเลยจ้ะ ก็เลยแอบไปกินยามาสองเม็ดนะจ้ะ นี่นี่นี่เดี๋ยวแม่ชิแอบกินนิดนึงจ้ะสลัด แล้วก็เปิดฝรั่งห่อข้าวพี่น้องจ้าเบิ้งค่ะนะ <laughs> โอ้ยความสุขคักเลยเดี๋ยวห่อข้าวห่อทุกอย่างเลยฝรั่งอ่ะ นินทาฝรั่งก่อน อ้าวไปแอบกินช็อกโกแลตลูกกันเนี่ย อันนี้คืออะไรนี่ นี่ อันนี้คืออะไร
Håkan?
ว่าอาดาระ
Håkan?
ห่อข้าว Imorgon är fredag โทมัสนั่นเหรอไหน โอ้โห
May I
โอ้โห
I take.
พรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ ไหม
Please, can I take Håkan, please?
วาชุกุ
Thank you.
โอ้โห พรุ่งนี้วันศุกร์ป๊าป๊าเลิกประมาณไม่เกินบ่ายสองโมง แต่ก็จะกินอาหารเที่ยงตอนสิบเอ็ดโมงตอนเที่ยงเนาะ ก็ต้องห่อนะ เฮ้ยความสุขอีหลีเลยห่อข้าวนี่
It's a little.
ลิตประมาณนิดหน่อยใช่ไหม
Today I eat, Mama, I eat one of this.
ดู
Then I take more.
เออจริงๆมันเป็นอาหารที่เบามากนะ สลัดไก่นะจ๊ะทุกคน ก็คือดู
But if, if you eat all four, it's not leo, yeah.
ใช่ใช่แม่ทำเยอะมากเลยนั่นแหละจ้ะ
It's good.
นั่นแหละจ้ะทุกคนอร่อยมากอืม
อร่อยมาก Yes.